สวัสดีครับ ผมชื่อนายบูรพา ธนทรัพย์ไชยเดชครับ ชื่อเล่นชื่อว่าเพชรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายรัศกรพระจันทร์ ชื่อเล่นชื่อสามเลขที่สิบครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรชิตาโพน้อยยัง ออมค่ะ เลขที่สิบค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายวรากรช้างจันทร์ครับ ชื่อแชมป์ครับ เลขที่สิบเจ็ดครับ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมานำเสนอเรื่องโครงสร้างองค์กรองค์กรชุมชนนะคะ หรือว่า Community Organization ค่ะ โครงสร้างองค์กรชุมชนคือ ความสัมพันธ์ของบุคคลในชุมชนทั้งที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อการปฏิบัติงานทั้งแบบเป็นทางการและแบบไม่เป็นทางการ ประกอบด้วยความสัมพันธ์หลายแบบได้แก่ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ทางสังคม ความสัมพันธ์ทางการเมือง การถอดโครงสร้างองค์กรชุมชน เป็นการเอาข้อมูลบุคคล กลุ่มและเครือข่ายความสัมพันธ์ในชุมชนมาเชื่อมโยงแผนผังเครือข่ายทางสังคม ก็คือ Social Network Mapping โดยใช้สัญลักษณ์ต่างๆ คล้ายกับที่ใช้ในแผนผังเครือญาติค่ะ หลักการสำคัญนะคะ ในการทำแผนผังโครงสร้างองค์กรชุมชนมี สาม ข้อดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง มองโครงสร้างองค์กรชุมชนเห็นความสัมพันธ์ในแง่มุมต่างๆ สอง รายชื่อองค์กรในกระดาษอาจเป็นแค่ภาพลวงตา สาม ศึกษาศักยภาพองค์กรโดยมองที่การปฏิบัติการค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นขั้นโหลโหลโหลอันนี้จะเป็นขั้นขั้นขั้นตอนการทำนะครับ ก็เป็นหนึ่งนะครับ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ เช่น มีอาชีพอะไรบ้าง มีกลุ่มอาชีพต่างๆ หรือไม่นะครับ สัมพันธ์กันอย่างไร มีกลุ่มหรือมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจอะไรบ้าง เช่นนะครับ กลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มนายทุนเงินกู้นะครับ กลุ่มขายตรง ทรัพยากรต่างๆ ในชุมชนนะครับ มีอะไรบ้าง แล้วก็การเข้าถึงเป็นอย่างไรครับ ใครเข้าถึงใคร เข้าไม่ถึงใคร มีบทบาทสำคัญในการควบคุมผลประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ สองนะครับ ความสัมพันธ์ทางสังคมนะครับ เช่น กลุ่มวัยรุ่น วัยแรงงาน คนเฒ่าคนแก่นะครับ กลุ่มพ่อบ้าน กลุ่มแม่บ้านนะครับ กลุ่มเพื่อน กลุ่มเพศที่สามครับ ลักษณะทางพันชาติพันธุ์นะครับ เช่น ไทย ลาว เขมร มุสลิมนะครับ ลักษณะร่วมทางศาสนานะครับ เช่น พุทธ คริสต์ อิสลามนะครับ กลุ่มต่างๆเหล่านี้เป็นมาอย่างใครเป็นผู้นำหรือมีบทบาทนะครับสำคัญมีความสัมพันธ์กับองค์กรนอกกลุ่มอย่างไรนะครับสามนะครับ ความสัมพันธ์ทางการเมือง เช่น โครงสร้างนะครับ ปกครองท้องถิ่นกลุ่มผู้สมัครรับเลือกตั้งในระดับต่างๆนะครับ หัวคะแนน ฐานเสียง กลุ่มผลประโยชน์ความขัดแย้ง ที่สถานะเช่นสภา สภากาแฟลานโซเฮ อันนี้จะเป็นสี่นะครับ ทำแผนผังโดยเริ่มจากผู้นำที่มีบทบาทสำคัญในชุมชนนะครับ ทางการนะครับ ไม่เป็นทางการและไม่เป็นทางการนะครับ เขียนสัญลักษณ์ตัวบุคคลแทนผู้นำนะครับ จากนั้นระบุตัวบุคคลที่มีความสัมพันธ์กับผู้นำนะครับ เขียนสัญลักษณ์ตัวบุคคลแทนผู้ใกล้ชิดนะครับ ทุกคน จากนั้นโยงเส้นเชื่อมระหว่างบุคคลแสดงถึงความสัมพันธ์ที่มีอยู่นะครับ ห้านะครับ หากบุคคลนั้นเป็นสมาชิกในกลุ่มนะครับ ให้เขียนสัญลักษณ์แทนสมาชิกกลุ่มที่สำคัญ และเขียนเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกนะครับ หกนะครับ หากบุคคลมีความสัมพันธ์ข้ามกลุ่มนะครับ ให้เขียนเส้นเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มต่างๆ ซึ่งทำให้เราได้เครือข่ายทางสังคมของแต่ละคนมากขึ้นครับ
ประโยชน์ประโยชน์ครับ ประโยชน์นะครับ หนึ่งครับเห็นได้ชัดเจนครับถึงมิติความสัมพันธ์ในชุมชนครับ เช่น ความสัมพันธ์เชิงอำนาจ การเข้าใจว่าคนกลุ่มไหนหรือตระกูลไหนมีบทบาทต่อชุมชน เชิงการเมืองเศรษฐกิจและสังคมนะครับ และมีความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรหรือขัดแย้งกับคนกลุ่มไหนบ้าง เป็นข้อมูลสำคัญที่จะช่วยให้เราจัดความสัมพันธ์ของชุมชนได้เหมาะสมยิ่งขึ้นครับ สองนะครับ เห็นศักยภาพที่มีอยู่เครือข่ายความสัมพันธ์ที่ซึ่งจัดว่าเป็นทุนทางสังคม ไม่เห็นชุมชนเป็นภาชนะวาง แต่มีระบบโครงสร้างความสัมพันธ์ที่สามารถขับเคลื่อนประเด็นต่างๆในชุมชนได้ครับ
ครับ ประเด็นสำคัญครับ เห็นความสำคัญของโครงสร้างครับ ความหมายก็คือการพัฒนาที่จะเกิดขึ้นได้จริง ต้องเริ่มจากการมองเห็นว่าโครงสร้างองค์กรชุมชนมีความสำคัญจริงนะครับ ประเด็นเพิ่มเติมนะครับ การรวมตัวของคนในชุมชนได้แก่การรวมคนครับ แต่ต้องมีรูปแบบเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ หากไม่มีโครงสร้างที่ชัดเจนจะไม่สามารถสื่อสารหรือตัดสินใจร่วมกันได้นะครับ แล้วก็โครงสร้างจึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยจัดระเบียบพลังของชุมชนได้ครับ ครับอย่างที่สองนะครับ รายชื่อองค์กรอาจเป็นภาพลวงตานะครับ ความหมายคือการมีชื่อ หรือว่าองค์กรกลุ่มต่างๆในชุมชนนะครับ ไม่ได้แปลว่าชุมชนนั้นจะมีศักยภาพเข้มแข็งนะครับ ต้องดูว่าองค์กรนั้นมีการทำงานจริงหรือไม่ และมีความร่วมมือกับองค์กรอื่นๆ หรือแค่แยกกันอยู่เป็นแบบกระจายนะครับ ถ้ามีแค่ชื่อหรือว่าไม่มีบทบาท ไม่มีคนทำงานจริงๆนะครับ ก็เหมือนเป็นแค่เปลือกขององค์กรนะครับ ครับอย่างที่สามครับบทบาทหน้าที่และอำนาจคือหัวใจของโครงสร้างนะครับ ความหมายก็คือโครงสร้างองค์กรไม่ใช่แค่การมีคนอยู่ในตำแหน่งต่างๆนะครับ แต่ต้องมีความชัดเจนว่าใครจะต้องทำอะไรและมีอำนาจแค่ไหนนะครับ ประเด็นเพิ่มเติมคือ อย่างแรกนะครับ โครงสร้างที่ดีจะช่วยลดความขัดแย้งในการทำงานนะครับ ต้องมีการทำต้องมีการกำหนดบทบาทและ และ หาศักยภาพของแต่ละคนนะครับ องค์กรควรจะเปิดให้ เอ่อเปิดโอกาสให้สมาชิก แต่ละคนในกลุ่มมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเพื่อเป็นความรู้สึกของเจ้าของนะครับ และสุดท้ายนะครับอำนาจกระจายไม่เป็นไม่เป็นศูนย์รวมครับเพื่อเพื่อให้เกิดความยั่งยืนของ สมาชิกในกลุ่มครับ อย่างที่สี่นะครับ โครงสร้างองค์กรชุมชนคือศักยภาพของชุมชนนะครับ โครงสร้างที่ดีไม่ใช่แค่ทำให้ชุมชนดูดีนะครับ แต่ทำให้ชุมชนสามารถแก้ไขปัญหาและพึ่งพาตัวเองได้นะครับ ประเด็นเพิ่มเติมครับ โครงสร้างสะท้อนความสัมพันธ์ที่หลากหลายในชุมชนครับ เช่น กลุ่มอาชีพ กลุ่มวัยหรือศาสนาความเชื่อวัฒนธรรมต่างๆครับ ต้องเข้าใจมิติของโครงสร้างทั้งแนวนอนระหว่างกลุ่มในชุมชนนะครับ และแนวตั้ง หรือก็คือความสัมพันธ์ภายนอก เช่นรัฐ หรือว่าเอกชนนะครับ หากไม่มีโครงสร้างที่เชื่อมโยงกันจะไม่สามารถรวมพลังชุมชนเพื่อต่อรองหรือสร้างการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ
สรุปนะครับ การวิเคราะห์โครงสร้างองค์กรชุมชนนะครับ จะทำให้เราเห็นความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และเข้าใจถึงบทบาท หน้าที่ และความสัมพันธ์เชิงอำนาจของชุมชนนะครับ และควรให้ความสำคัญกับองค์กรที่มีการปฏิบัติหรือมีกิจกรรม และองค์กรธรรมชาติที่ไม่เป็นทางการมากกว่า รายชื่อคณะกรรมการต่างๆ ที่จัดตั้งโดยไม่มีการเคลื่อนไหว พฤติกรรมในชุมชนเป็นผลลัพธ์ของโครงสร้างความสัมพันธ์ และอำนาจโครงสร้างชุมชนเป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของชุมชนครับ กลุ่มขอพวกผมขอจบรายการเอ้ยนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ